สวัสดีครับรุ่งครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดิน ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ดินแนวสวนเกษตรนะครับอยู่อาศัยก็ดีนะครับ เก็งกำไรก็ได้นะครับนี่ครับที่ดินติดถนนสาธารณะนะครับแต่ยังเป็นถนนดินอยู่เนี่ยกว้าง 8 เมตรครับถนนกว้าง 8 เมตรนะครับแล้วก็ที่ดินจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจากธงเหลืองถึงธงเหลืองนี้นะครับแล้วก็2แปลงติดถึงธงเหลืองนี้นะครับแล้วข้างในอีก2แปลงนะครับไม่ติดกันมี2แปลงนี้ติดแปลง2แปลงนี้ติดกันนะครับก็2แปลงนี้300ตารางวานะครับสนนราคาแปลงละ 750,000 บาทแปลงละ 750,000 บาทหรือว่าตารางวาละ 5,000 บาทนะครับนี่ครับดูได้ชมได้นะครับด้านหน้าจะเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำ ใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็นี่ ที่ดินหน้ากว้าง15เมตรคูณ30กว่าเมตรนะครับ32 33เมตรประมาณโดยประมาณนะครับติดถนน สาธารณะ8เมตรนะครับแล้วก็ไฟ ชั่วคราวมีแล้วนี่ครับนี่ครับ นั้นมีคนมาอยู่อาศัยด้านในแล้วนะครับมีคนมาอยู่อาศัยด้านในนู้นแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ถนนเส้นนี้ทะลุคลองแอลได้นะครับเลียบคลอง10เข้ามาจากเลียบคลอง10กม.7นะครับกม.7เข้ามาประมาณ300เมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินแปลงนี้150ตารางวา 750,000 บาทนะครับ 750,000 บาทต่อแปลงนะครับนี่ครับ150ตารางวานะครับเคลียริ่งไว้แล้วนะครับนี่ครับ ที่ดิน เหมาะมากครับมาอยู่อาศัยนะครับ ทำเกษตรนะครับแปลงประมาณนี้150ตารางวานะครับ2แปลงติดก็300ตารางวานะครับมีเพียง4แปลงเท่านั้นนะครับ4แปลงเท่านั้นนะครับพิกัดนะครับ กิโลเมตรที่7คลอง10นะครับคลอง10กิโลเมตรที่7นะครับหลักกิโลเมตรที่7เลยสังเกตนะครับแล้วก็ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีสนใจทักมา inbox มานะครับ เราขายเงินผ่อนนะครับเราขายเงินผ่อนเงื่อนไขพิเศษนะครับเงื่อนไขพิเศษมากมายนะครับ วางดาว 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีนะครับวางดาว 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีเพียง4แปลงเท่านั้น4แปลงสุดท้ายเพียง4แปลงนะครับท่านจำไม่ผิด ฟังไม่ผิดนะครับ50,000วางดาว 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีและผ่อนกับทางเราถึง60เดือน ใช่60เดือนหรือว่า5ปีนะครับ สนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับฝากนิดนึงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ YouTube Channel แล้วก็เพจ Facebook ที่ดินถูกทำเลดี159นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ